อ้าวเดี๋ยวต้องไปนั่น คือหัวเบาะมันไป ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้นะคะ เวลาคนจะออกรถสักคันนึงเนี่ยเราก็จะคิดเยอะแยะมากมาย ไหนจะค่าประกันค่าภาษีเปลี่ยนยางค่าซ่อมบำรุงต่างๆ นานานะคะจะใช้เงินแต่ละทีเนี่ยก็ต้องคิดเยอะเป็นพิเศษนะคะ แต่วันนี้มีรถคันหนึ่งค่ะที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าราคาเริ่มต้นของรถคันนี้นะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 328,000 บาทเท่านั้น รถที่เดือนพูดถึงอยู่นะคะ นั่นก็คือ Suzuki Celerio คันนี้นั่นเองค่ะจริงๆแล้วนะคะรถ Suzuki Celerio เนี่ยเป็นรถที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2013 แล้วนะ แต่ว่าช่วงนี้เดือนเห็นรถ Suzuki Celerio คันนี้ขับเยอะแยะไปหมดเลยนะ เนื่องจากว่าทาง Suzuki เนี่ยเขามีการปรับราคารถคันนี้ลงมานะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าราคาเริ่มต้นของรถคันนี้อยู่เพียงแค่ 328,000 บาทเท่านั้น ดังนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยเดือนจะมานำเสนอ 6 เหตุผลนะคะที่ Suzuki Celerio เนี่ยเป็นรถที่น่าสนใจมากๆในช่วงโควิดมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาเกริ่นเรื่องยอดขายเขาก่อนดีกว่านะคะ ปี 2019 เนี่ยรถคันนี้มียอดขายอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 1,500 คันนะคะ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายเขาเติบโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ายอดขายเขาเนี่ยมีอยู่ประมาณ 4,300 กว่าคันโหเป็นไงอัตราการเติบโตของรถคันนี้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ารถคันนี้เนี่ย เอ๊ะทำไมยอดขายมันเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วขนาดนั้นค่ะ ข้อ1นะคะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากราคาของรถคันนี้นะคะ Suzuki Celerio เนี่ยตัวเริ่มต้นนะคะ จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ ราคารถเนี่ยอยู่เพียงแค่ 328,000 บาทเท่านั้น ส่วนคันนี้นะคะที่เดินนำมาเนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 437,000 บาท โอ้โห เรียกได้ว่ามันเป็นรถแบบที่ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ถูกถึงขั้นขนาดว่าราคาเริ่มต้นรถคันนี้มันแค่ 320,000ใช่ป่ะ แต่ถ้าเทียบกับมอเตอร์ไซค์อะอย่างง่ายๆเลยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ของซูซูกิเนี่ยก็ Suzuki V-Strom แล้วกันนะเป็นรุ่นที่เดือนรู้จักนะคะ V-Strom 1050 เนี่ยรู้สึกว่าราคาเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 610,000 กว่าๆอะ 620,000โอ้โห มอไซค์ 620,000 แต่คันนี้ 320,000 มันน่าสนใจมากๆเลยนะเนี่ย ข้อที่2นะคะ นั่นก็คืออัตราประหยัดของรถยนต์ Suzuki Celerio นั่นเองนะคะ รถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ อีกทั้งน้ำหนักรถคันนี้เบามากๆนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ น้ำหนักรถเขาจะอยู่เพียงแค่ประมาณ 800 กิโลเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยอัตราประหยัดเนี่ยอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ เมื่อวานนะคะ เดือนได้มีโอกาสทดสอบลองขับในเมืองนะคะ อัตราประหยัดเขาจะอยู่ที่ 18 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ส่วนวันนี้เดินขับมาที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ อัตราประหยัดอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลต่อลิตร บางคนบอกเฮ้ย มันก็เท่าๆกับรถยนต์อีโค่คาร์เลยนี่ แต่อย่าลืมนะคะว่าวันนี้จุดหมายปลายทางเดินอยู่ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ดังนั้นเนี่ยมันจะมีการขึ้นลงเขาอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งบางทีเนี่ยเดินก็ต้องกดคันเร่งแรงๆนะคะ เพื่อที่จะเหยียบแซงนั่นเองค่ะ ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเดินว่าขับในเมืองก็ประหยัดอะเอามาเที่ยวนอกเมืองในวันหยุดมันก็ประหยัดเช่นเดียวกันค่ะ
ข้อที่ 3 นะคะ รถ Suzuki Celerio คันนี้เนี่ยขนาดรถเนี่ยมันเล็กมากๆเลยนะคะ ความยาวของรถเนี่ยมันแค่ 3.6 เมตรเท่านั้น เดือนรู้สึกเลยนะว่ารถที่มันเล็กๆอะค่ะ มันค่อนข้างขับขี่ง่ายมากๆในเมืองนะคะ เพราะว่าในเมืองเนี่ยบางทีอะช่องจอดรถมันก็แคบนะคะหรือถ้ามันเป็นรถที่ขนาดใหญ่เนี่ยเราก็ต้องเผื่อระยะค่อนข้างเยอะ เรียกได้ว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่เหมาะมากๆเลยสำหรับการขับขี่ในเมือง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เหมาะมากๆก็คือสำหรับสาวๆหรือผู้หญิงที่เป็นมือใหม่หัดขับ รถคันนี้มันคล่องตัวมากๆเลยล่ะค่ะ
ข้อที่ 4 นะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวรถนะคะ ที่มันจิ๊บๆมากๆเลยนะคะ รถคันนี้นะเมื่อกี้เดินแอบเห็นราคาประกันมาด้วยแหละ คือราคาประกันรถคันนี้ปีแรกนะคะ มันจะอยู่ประมาณ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ราคาประกันนะที่มันจะถูก มันจะมีในเรื่องของภาษีรถคันนี้มัน 1,000 ซีซีดังนั้นภาษีมันก็จะถูกกว่าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขนาดถังน้ำมันของรถคันนี้นะ มันเพียงแค่ 35 ลิตรเท่านั้น 35 ลิตรอะเติมเต็มถังก็ไม่กี่ร้อยหรอกนะคะ ก็เวลาเติมเต็มถังก็รู้สึกสบายกระเป๋าเช่นเดียวกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นปะเห็นขนาดยางเขาไหมคือขนาดยางรถคันนี้มันเล็กมากๆเลยนะคะ ยางเขาเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขนาด 14 นิ้วนะคะ จะใส่ยางขนาด 165 65 R14 มาให้ ซึ่งมันเป็นไซส์ยางที่มันเล็กมากๆ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราจะเปลี่ยนยางแต่ละทีเนี่ย โอ้โห สบายกระเป๋าน่าดูเลยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ นั่นก็คือความอเนกประสงค์ของรถยนต์ขนาดเล็กนั่นเองนะคะ รถคันนี้มันขนาดเล็กมากๆนะคะ มันยาว 3.6 เมตรนะคะ กว้าง 1.6 เมตร แล้วก็สูง 1.54 เมตรนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับ Suzuki Celerio มันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเดือนจะพาไปดู เดนนะคะ ท้ายรถของเขาก็เปิดธรรมดาเลยนะคะ อย่าตกใจนะ มันรกมาก นี่ แต่มันรกเพราะว่าเดือนใส่จักรยานเสือหมอบมาได้ 2 คันเลยค่ะ บวกกับสัมภาระนะ กระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋ากล้องอะไรด้วยนะคะ ดังนั้นคนที่เป็นกังวลว่า เฮ้ย รถมันเล็กอะ3 เมตรกว่าเองอะมันจะจุของได้เยอะหรอ ก็เห็นไหมเดือนใส่ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับจักรยานเสือหมอบ2 คันเนี่ยมันก็ยัดได้สบายๆเลยค่ะ
เรามาดูเบาะหลังตอนโล่งๆกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เบาะนะคะ มันจะพับได้แบบ 60-40 นะคะ
จ้ะ
ใช้งานว่ะ นี่
คือเบาะอะค่ะ เวลาพับอะมันจะไม่ได้พับเรียบนะคะ เห็นไหม เนี่ยมันจะมีช่วงต่างอยู่นะคะ บอลสูงเท่าไหร่คะ
182
182แล้วดู เป็นไงนั่งได้ไหม
ก็นั่งได้แหละถ้าพูดถึงอ่ะถ้าพูดถึงว่านั่งได้ไหมก็นั่งได้แหละหัวก็โป่งแต่ขาก็ติดใช่ไหมแต่จริงๆเวลานั่งก็ ไม่มีใครนั่งแบบนี้หรอกก็จะนั่งแบบ
ใช่ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่เดินสังเกตนะคะ ก็คือเนี่ยไอตัวหัวเบาะอะค่ะ เนี่ยเห็นปะ คือหัวเบาะอะมันจะแบบมันยืดไม่ได้อ่ะดังนั้นแบบคนนั่งหลังอ่ะถ้าเมื่อยเนี่ยมันก็จะอยู่สภาพอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะไม่โอเค นะคะ ก็จริงๆถ้านั่งแบบ 3-4 คนก็อาจจะลำบากนิดนึงเนาะลองมองเป็นสวิฟต์ดีกว่า แต่ถ้านั่งกัน2คนเนี่ยมันก็คันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะคะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือความโปร่งของห้องโดยสารนั่นเองค่ะ รถคันนี้นะคะ ความสูงของรถเนี่ยจริงๆแล้วมันแค่ 1.54 เมตร ก็คือแค่ประมาณเมตรครึ่งอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูจากภายนอกเนี่ย เอ้ย รถสูงแค่เมตรครึ่งเองอ่ะ ทำไมมันดูเล็กจัง ทำไมมันดูเตี้ยจัง แต่ว่าเป็นไงคะ พอเดือนมานั่งขับเนี่ย เดือนสูง 173 นะคะ พอเดือนมานั่งขับเห็นไหม พื้นที่เฮดรูมเดือนเหลือแบบเยอะมากนะคะ คือห้องโดยสารเนี่ยมันค่อนข้างโปร่งมากๆ เวลาเราขับไปอ่ะมันไม่อึดอัดอ่ะ ถึงรถมันเล็กแต่เราไม่อึดอัดเลยนะคะ ที่เดือนรู้สึกว่า เสียดายนิดนึงนะคะ คือรถคันนี้มันเป็นรุ่นท็อปนะคะ แต่เดือนรู้สึกว่าตัวฟังก์ชันรถเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะคะ อย่างหน้าจอเนี่ย คือถ้าเป็น Swift ตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบหน้าจอสัมผัสเนาะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto อะไรให้นะคะ แต่ตัวนี้ก็ยังเป็นหน้าจอธรรมดาอยู่ มีช่องใส่ CD ให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยก็จะยังเป็นแอร์มือหมุนปกตินะคะ ก็คือยังไม่ค่อยมีอะไร ตัวหน้าปัดเรือนไมล์อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้หวือหวานะคะ ก็คือแบบเป็นแค่หน้าปัดธรรมดาไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลย รวมไปถึงพวกกระจกมองข้างด้วยนะ กระจกมองข้างคันนี้พับเวลาพับอะต้องพับด้วยมือนะคะ เดือนรู้สึกว่า ฟังก์ชันมันน้อยไปนิดนึงเนาะ
พอเพียงไงไม่รู้จักรถพอเพียงเหรอ
ไม่แต่คือมันน้อยก็จริงนะ แต่ถ้าเทียบกับราคา คันนี้ราคามัน 437,000 น่ะ คือราคามันก็ถูกอะแหละ เอาเป็นว่า ลดราคามันไม่ถึง 500,000 นะ ฟังก์ชันแค่นี้มันก็พอเพียงพอแล้วแหละ อีกอย่างหนึ่งอะเดือนรู้สึกว่าแบบเนี่ยอย่างช่องวางแก้วน้ำอะไรต่างๆอะค่ะ คือช่องมีให้แค่นี้นะ ข้างประตูก็ไม่มีช่องวางแก้วน้ำมาให้ แล้วก็ตำแหน่งเบรกมือเห็นไหมเดือนรู้สึกว่าตำแหน่งมันแบบมันเตี้ยมากเลยนะเนี่ย คือเดือนแบบยืดสุดมือม
เลยอ่ะเนี่ยยืดสุดมือจริงๆนะคะกว่าจะดึงเบรกมือได้ดังนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะฟังก์ชันตรงเนี้ยแบบถ้ามันปรับให้แบบมันสูงขึ้นมานิดนึงอะไรเนี่ยมันก็น่าจะใช้งานได้ง่ายกว่านี้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเราจะใช้เงินซื้อรถแต่ละคันเนี่ยเราก็ต้องการรถที่มันมีความคุ้มค่ามากๆนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไหนจะเรื่องโควิดอะไรอีกใช่ปะล่ะถ้าเราต้องการจะหาซื้อรถสักคันนึงอ่ะเพราะว่าเราแค่ต้องการขับรถไปทำงานอ่ะเราไม่อยากขึ้นขนส่งสาธารณะขึ้นไปเบียดกันเดี๋ยวก็เสี่ยงโควิดอีกเราอยากมีรถใช้ส่วนตัวมากกว่าก็นี่เลยนะคะ Suzuki Celerio เดือนเรียกได้เลยค่ะว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่คุ้มค่าแล้วก็เหมาะแก่การใช้งานในช่วงโควิดมากๆเลยล่ะค่ะ